เนี่ยไม่เคยกินนานเลยแบบนั้นนะเมื่อก่อนกินบ่อยนะคะเมื่อก่อน ไปหาเก็บมะม่วงป่ามาก็มาผ่าแช่น้ำ ล้อมวงกันนะคะล้อมวงกันกินมะม่วง <laughs> นางแมวยิ้มกับพี่พรพิมลค่ะ แมวก็แมวยิ้มจ้าคุณสุขสันต์ก็แมวยิ้ม นางแมวก็ทักทายพี่สุดค่ะนางวารีก็แม่น้อง แม่น้องเรคิดถึงนะคะคุณพรพรก็ขนมมาฝากหนึ่งห่อค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวทางนี้จะเอาไปฝากคุณพรพรเนาะ บ้านเดี๋ยวก่อนนะ บ้านชานมน่าจะยังไม่ได้ไป น่าจะยังไม่ได้ไปบ้านคุณพรพรนะคะ เดี๋ยววันไหนนะคะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสนะคะจะพาน้องชานมไปฝากขนม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่ยิ้มก็พี่หมาแมว love love ค่ะ คุณสุขสันต์ก็สวัสดีหมาแมว คุณพรพรก็สวัสดีค่ะคุณคำปอน หมาแมวก็หลานๆมาหลอย เรื่อยเลยค่ะอ๋อหลานๆมาหลอย <laughs> หลอยมะม่วงใช่ไหม คุณโกศลสบายดีครับ พี่สุดก็น้องเหมียวจ้าน้องเหมียวค่ะ คุณสมพรช่วงนี้ อ่านว่ายังไงอ่ะภาษาอังกฤษ ถูกนะคืออะไรถูกเบอร์รี่อ๋อสตรอเบอรี่ <laughs> ต้องอ่านจากข้างหลังก่อน <laughs> ต้องอ่านคำข้างหลังก่อนสตรอเบอรี่ถูกนะ โอ้อยากกินเหมือนกันสตรอเบอรี่เอามาจิ้มเกลือเนาะ จิ้มพริกเกลือ <laughs> น้องแมวนะคะพี่บุญเรืองทักทายน้องแมวพี่พรพรค่ะจากน้องแมวยิ้ม มันห้ามใจบ่ได้นะคะแม่นางเล <laughs> ค่ะพี่บุญเรืองจากน้องแมวยิ้ม คุณพรพรก็ทักทายสวัสดีค่ะคุณสุขสันต์ คุณพรพรสบายดีครับจากคุณคำปอน น้ำลายไหลนะคะ แม่นางเลบอกน้ำลายไหลพี่สุดก็หัวเราะคุณกิตนา สวัสดีค่ะคุณกิตนาขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแมวยิ้มทักทายพี่คำปอนค่ะ คุณพรพรก็สวัสดีค่ะน้องแมวยิ้ม พี่สุดก็ทักทายคุณพรพรค่ะ คุณพรพรจากพี่บุญเรืองนะคะส้มแขว <laughs> แม่นางเล ส้มแขวส้มแขว สวัสดีครับพรพิมลจากคุณกิตนานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณภูเขาก็คุณแมวยิ้มสบายดีครับ สวัสดีค่ะพี่สุดจากคุณพรนะคะ น้องแมวก็ทักทายคุณกิตนาค่ะพี่สุดทักทายคุณกิตนา คุณพรก็ทักทายสวัสดีค่ะแม่น้องเรนะคะ พี่บุญเรืองก็ทักทายพี่คุณกิต ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คุณกิตนาก็กด 11 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณธนาสบายดีครับ จากคุณภูเขานะคะ คุณกิตนาก็สู้ๆ คุณพรก็ทักทายพี่บุญเรืองนะคะ คุณพรทักทายคุณกิต ต้นเดียวหลายรุ่นลูกโตแล้วลูกอ่อนดอกมีค่ะ อ๋อ มีหลายรุ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณสุขสันต์ก็สวัสดีคุณพรพร คุณน่านนคร สวัสดีค่ะ น่านนคร FC คุณ SP พรพร สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณน่าน FC คุณพรพร คุณกิตก็สวัสดีน้องแมวนะคะ คุณพรสวัสดีค่ะ คุณน่าน คุณกิตก็หัวใจพลังบวก คุณสุขสันต์สวัสดีครับ คุณน่านนคร ดูไปดูมาตัวหนังสือเหมือนกับตัวหนังสือจะเล็กลงนะคะ ตัวหนังสือเล็กลง <laughs> คุณกิตนานะคะ พี่สุดก็คุณน่านนครค่ะ คุณกิตนาหัวใจพลังบวกบวกหมาแมวเลิฟดี้จากคุณกิตนา เอ้ย จากคุณน่านนะคะ คุณน่านทักทายคุณหมาแมวนะคะ คุณกิตก็หัวใจพลังบวก คุณกิตนา